ครับพิพิธภัณฑ์เกษตรยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หวานใจสายเกษตรวันนี้นะครับ วิชาของแผ่นดินนะครับ ก็เรื่องมะพร้าวนะครับ เดี๋ยว น้องบิวนะครับธนโชติสดงามนะครับ มาคุยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิธีการทำกันนะครับ การทำน้ำตาลกันนะครับ รอสักครู่นะครับ เชิญพบกับน้องบิวเลยครับ เชิญครับ
ในช่วงที่สองนะตอนนี้เหมือน ส่งซิกเล็กๆน้อยๆว่าน้ำตาลมันเริ่มจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไป ดูน้ำตาลข้างนอกนะฮะเดี๋ยวพอดูเสร็จเฉพาะในในห้องนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ทำตรงนี้กันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ได้รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ อย่างแรกที่ น้ำตาลนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นว่าเวลาเดือดเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่าไอเดือดหมดฟอง มันเป็นลักษณะยังไงยังไงนะฮะแล้วก็ จะเอามาตีมาทำได้ช่วงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ก็ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปตรงนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมานะครับเนาะ เดี๋ยวขอเชิญเลยครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ เชิญนะครับ
ทดสอบทดสอบติดไหมพี่ ติดไหม อ่ะ
คือตอนที่เขาจะเดือดฟูอย่างนี้นะฮะ เวลา เวลา เวลาต้มเนี่ยเขาจะมีฟองแบบ คล้ายๆเหมือนเราเราทำแกงทำอะไรเนี่ยจะมีฟอง คล้ายๆกันเลยเพราะตัวเนี้ยถ้าเราเก็บไว้เนี่ย เอ่อมันจะเวลาเราไปทำขนมไปทำอะไรมันจะเกิดนะตอนนั้นด้วย ที่เราช้อนฟองเนี่ยพวกนี้มันคือ ที่เรา ทำน้ำหมักได้ไม่ได้นะครับ แต่ที่คือมันเยอะเกิน ลงไปใน จริง นะครับไม่รู้ว่าปลาเป็นปลาหรือเปล่านะครับ อ้าวตอนนี้ แก๊สเนี่ย ไฟเตาฟืนแก๊สความร้อนจะจะจะน้อยกว่าเขานะฮะไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงเลี้ยงไฟไว้ ตอนเนี้ยคือจะเห็นว่าไอน้ำเขาค่อยขึ้น เราก็ต้องกวนด้วยเพื่อไม่ให้มันไหม้ติดก้นกระทะ การการการพัดเนี้ย ช่วยเขา
วิธีดู
อ่า
น้ำตาล
อ่าเดี๋ยว
ไม่ใช่อ่าเวลาเราไปซื้ออะน้ำตาลก็
ใช่และแข่งโป๊กเลยเงี้ยเอาสกกระเบือทุบก็ไม่ค่อย ว่า น้ำมะพร้าวที่แท้ๆเนี่ยเขาจะมี ว่าเราได้ <laughs> อ่า
ใช่
คือ มันก็ยากชิมด้วย
เกิดกรณีเราเขาไม่ให้เราไม่ได้มีโอกาสชิมเราดูที่ว่ามันนิ่ม ก็ยังมีโอกาสที่จะ
ไม่ใช่เหมือนไข่เม็ดทรายอะไรมาเนี้ยอันนี้สันนิษฐานว่าอาจจะมีผสม เพราะถ้าเนื้อน้ำตาล เนียน เขา
อ๋อต้องนิ่มเนียนไม่ใช่มีเป็นเม็ดเม็ด
อ่า ใช่ใช่ แบบจะ
นี่ก็โอกาสที่แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าใกล้เคียงครับ
ฮัลโหล test test
อันนี้
ใช้ไมค์ทำไมเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยประมาณห้านาที ลองได้ ลองเลยก็ได้ครับ ตอนไปงานวันเด็กนี่แถวรอเลย เขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอไม่เคย ต้องระวังนะฮะถ้ามันกระเด็นโดนเนื้อเรานี่เพอะพองนะฮะ ใช่ครับ พอไหว ได้ครับ ได้
หนูพูดได้ยินปะ
อาจจะว่า แต่ที่ อ่าแต่ทางนู้นเนี่ยเราต้องรอกว่าจะออกทีเนี่ย สี่ห้าเดือนเป็น นะฮะพอออกปุ๊บเนี่ยเป็นลูกปุ๊บคราวนี้เราเก็บได้ ตอน ตอนนี้ถามว่าก็ แอมเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีแล้ว เล็กๆน้อยๆอ่าเช่นพวกอ่าใช่ตอนนี้ก็ว่าจะลงแหนแดง อยู่เหมือนกัน ใช่ เอาต่อ อ่าอย่างโอเคใบเตย ก็คือ เราจะจริงๆพืชผักก็ได้นะฮะ อาจจะยกทำเบส ใช่ครับ หรือว่าจะปลูกอย่างที่บอกว่าก็ได้โกโก้ก็ได้แล้วแต่ที่ว่ารากมันไปถึงเปล่า ด้วยครับ ดูดิสวนสวนเรา เนื้อเนื้อมันหนา และดี ริมช่วงนึง อ่า ใช่ เรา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  จริง ก็มีพวกอาหารที่แบบถ้าอยากให้เราจัดเราก็บอกกันสื่อสารกันไป นี่ก็มีมี งาน ใช่ครับ
ครับต้องขออภัยด้วยนะครับทางสัญญา ไม่ค่อยดีนะครับเกิดขัดข้องนิดหน่อยนะครับต้องขอปิดสัญญาณนะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อยังไงมีคลิปแล้วเราจะเปิดให้ชมในโอกาสต่อไปนะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ